เหมือนครับพี่ๆเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยทำไมคนมาที่นี่เต็มหมดเลยนะครับ พาแต่วินาทีนะครับ หลังจากงานแสดงดาราจบไปนะครับที่ห้างไอคอนสยาม ห้างแทบแตกนะครับเบิ่งทางนั้น โอ้โห ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับ
เต้นลี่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 
เกิดอะไรขึ้นที่นี่สุดๆจริงๆนะครับไทยแลนด์ ไม่ว่าวันไหนก็จะเต็มนะครับวันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นวันเกิดดารานะครับ มันครับผู้คนหลั่งไหลมาก็เตอหลายหมื่น หลายหมื่นจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับทางเขาห้าง โอ้โห ทางนั้นนะครับ เมื่อที่นี่มีดารานะครับทำเอาห้างแทบแตก อะไรจะขนาดนี้นะครับเบิ่ง ห้างแทบแตกนะครับ ถ้าเบิ่งทางเข้าห้างนำกันนะครับหลังจากเบิ่งข้างล่างแล้ว อึ้งเป็นแถว วันนี้นะครับเยอะจริงๆนะครับ อ่าแต่นะครับแทบไม่เชื่อว่าไทยจะมีแบบนี้เบิ่งทางเข้าห้าง
จบ
นี่แค่ยังไม่ถึงสงกรานต์นะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนยังร่วมฉลองกันขนาดนี้แล้วนะครับเบิ่งทางนั้น ฝรั่งยืนอึ้งนะครับฝรั่งนั่งอึ้งเลยเห็นไหมนี่ ครับพี่ๆทางออกทางเขาอะครับ อ๋อทุกคน ที่ไอคอนสยามอะครับ ถ้าเบื้องข้างในนะครับบรรยากาศจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้างนอกห้างบอกไว้เลยนะครับ มาทุกสารทิศนะครับน่าจะเป็นเป็นวันเกิดดารานะครับ คนเลยมาฉลองนะครับบางคนก็มา
ไปแลกกันได้ไหมเราเก่ง
ชมนะครับแห่ตามขบวนดารา
นะครับขวาเลยนะครับ
ครับทางเข้าห้าง
เข้าทางเดียวนะครับชิดขวานะครับไม่เดินสวนเลนนะครับ
ครับฟ้าแต่ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับพี่ๆ
เต้นเต้นด้วยว่ะ
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ สุดยอดจริงๆ หลายคนมาฉลองวันเกิดดารานะครับที่นี่ ฝรั่งยืนงงเลยเมื่อเห็นคนมาขนาดนี้นะครับ
หนูเห็นด้วยกับเต้
อลังการสุดๆ สาวๆมาดูดาราหรือว่ามาเบิ่งดารานะครับเต็มที่นี่เลย อ่า เกินคำบรรยายจริงๆ
มือกูฟินมาก
ของจริงไอคอนสยาม พนักงานจะได้โบกแบบนี้นะครับทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ ต่างชาติก็เยอะนะครับมาเต็มเลย มาเตประเทศไทย
ไม่น่าเกินกันมากกว่าครึ่งชั่วโมงหรอก
บันไดแทบพัง มากันเยอะเกินเลเวล ครับทางออก หลั่งไหลกันไปทุกสารทิศ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ ยังมาไม่หมดเลยนะครับผม เต็มเลย ส่วนใหญ่จะใส่สีม่วงนะครับพี่ๆเสื้อสีม่วงชุดสีม่วง เต็มหมดเลย ฝรั่งเห็นแล้วถึงกับอึ้งเลย
เอาแบบไม่ติดคนสิ เออฉัน ขยับไหม
นี่ครับเต็มเลยฝั่งนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่ก็แหล่งก็อัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับหลังจากงานแสดงโดมดาราผ่านไปนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ก็แหล่ง ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่ก็แหล่งในการโพสต์แชร์ออกไปนะครับใต้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ